สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กานต์แสงทองมีเดียชาแนลครับ วันนี้ก็ มาให้อาหารแพะกันนะครับในช่วงบ่าย แฟนๆที่ติดตามนะครับ กานต์แสงทองมีเดีย FM แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลย กิจกรรมของฟาร์มนะครับ อาหารแพะอาหารเช้าทั้งเย็นด้วยครับ ฝากขอบคุณพี่น้องแฟน คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามกดติดตามกด Subscribe ติดตามช่องให้ เป็นกำลังใจให้ดีเสมอมานะครับ เพื่อนๆพี่น้องที่สอบถาม อาหารแพะสอบถามข่าวคราวแพะครับสอบถามตลาดนัดแพะ ครับติดตามแล้วก็มาร่วมฟังข่าวคราวตลาดนัดแพะ ช่วงโควิดนะครับสถานการณ์โควิดแล้วก็ทั้ง การล็อกดาวน์ต่างๆ สถานการณ์แพร่ระบาดของ โรคโควิดนะครับก็ สร้างปัญหากับตลาดนัดแพะแล้วก็ การเลี้ยงแพะนั้นไม่ส่งผลอะไรมากมายนะครับแต่ว่าการตลาด การส่งออกนะครับแพะส่งออกเวียดนามหรือว่า แพะที่กำลังได้รับความสนใจ นะครับก็คงจะหยุดชะงักกันไปพอสมควรนะครับเพราะว่าการ ตลาดนะครับพื้นที่ที่มีความเคลื่อนไหวการ แบ่งปันนะครับแลกเปลี่ยนแพะ แล้วก็ทั้ง ส่วนของ ตลาด ทั้งภาคการเกษตรนะครับทุกอย่างก็หยุดชะงักไปพอสมควรนะครับการส่งออกหรือว่าการระบาย พื้นที่การเกษตรหรือว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนโดยทั่วไปก็ยังดำเนินต่อไปนะครับแต่ว่า ตลาดนัดแพะก็คงจะ เป็นน่าจะเป็นช่วงที่เราต้องผลิตแพะเก็บตุนไว้นะครับเพื่อ การรอให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับ การตลาดแพะเนื้อนะครับ แพะเนื้อ แพะนมนะครับ การตลาดโดยทั่วไปก็ ยัง คงมีความเคลื่อนไหวและก็ต่อเนื่องนะครับถึงสถานการณ์โควิดจะรุนแรงนะครับแต่ว่าการผลิต แพะเนื้อหรือว่าแพะนมก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ แหล่งผลิตอาหารที่เกษตรกรสามารถที่จะ ลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนในการผลิตอาหารเองนะครับ ได้จากแหล่งธรรมชาตินะครับหรือว่าการทำผลิตเป็นอาหารเม็ดนะครับจำหน่ายด้วยแล้วก็ทั้งในส่วนที่ให้กับในฟาร์มด้วยนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็ มีต้นทุนที่ลดลงพอสมควรนะครับแล้วก็ สืบเนื่องจาก ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากนะครับของการเลี้ยงแพะในแต่ละ 5 เดือนนะครับปีละ2ครั้งโดยประมาณสำหรับการผลิตลูกของเขาก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่เลี้ยงทั้งวัวและก็ฟาร์มควายฟาร์มกระบือนะครับก็ยังหันมาเลี้ยงแพะเพิ่มเติมนะครับเกษตรกรบางท่านก็ มีการเลี้ยงหมูอีกนะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับก็ยิ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับเรียกว่า ผลผลิตนั้นมีตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับ ก็ทั้งกำลังใจของพี่น้องที่กำลังรอว่าเมื่อไหร่ ตลาดนัดของเราจะเปิดได้นะครับแล้วก็ รออีกนานเท่าไหร่ เรื่องด่านกักสัตว์กักกันสัตว์หรือว่าพี่น้องที่กำลัง มีการเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับในแต่ละจังหวัดนะครับก็ ยังดำเนินต่อไปได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะมีช่วงเวลาที่มีการล็อกดาวน์นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตของโควิด ซึ่งก็สร้างปัญหาให้กับทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ ทำงานนอกบ้านนะครับหรือว่าพี่น้องที่ สร้างรายได้นะครับนอกบ้าน มีงานประจำหรือว่าพื้นที่ไหนที่กำลัง อยู่ในช่วง พื้นที่สีแดงหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้ม นะครับตอนนี้มันมีหลายสีเนาะ มีทั้งสีแดงเข้มมีทั้งสีแดงแล้วก็มีสีเหลืองนะครับ ตลอดทั้งพี่น้องต่างจังหวัดนะครับที่จะเลี้ยงแพะ ปัจจัยหลักๆนะครับก็คงจะมีแปลงหญ้านะครับมีแหล่งอาหารให้เขาพอสมควรนะครับตามจำนวนที่ท่านเลี้ยงไว้ว่า พื้นที่ไหนที่พอจะมี แหล่งผลิตอาหารที่เป็นของเราเองนะครับไม่ได้ไปเช่าพื้นที่ปลูกหญ้าหรือว่า สร้างแหล่งสำหรับอาหารให้เขาได้ตลอดทั้งปีนะครับก็จะเป็นการที่ จะได้ลดต้นทุนให้ลง จะได้ลดต้นทุนมากนะครับสำหรับการผลิตท่านที่มีแปลงนา แปลงเป็นพื้นที่นาดอนนะครับพื้นที่ที่จะสามารถที่จะเลี้ยงแพะได้นะครับตลอดทั้งการผลิต อาหารเองนะครับเป็นความสำคัญของการเลี้ยงแพะปัจจัยหลักๆนะครับสำหรับการเลี้ยงแพะที่จะ ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับทั้งแปลงหญ้าปัจจุบันนี้เกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะครับหรือว่าพี่น้องที่ปลูกหญ้า จำนวนเนื้อที่ 2-3 ไร่ขึ้นไปนะครับก็คงจะไม่ใช่แค่ให้เราได้กินกันในฟาร์มอย่างเดียวนะครับ พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะขายแพะขายหญ้าได้ด้วย นะครับมี ท่านที่ไม่มีแปลงรองรับไม่มีแปลงหญ้ารองรับก็สามารถที่จะ มาแบ่งปัน หญ้านะครับก็คือเป็นรายได้ หลักของพี่น้องที่มีแปลงสำหรับปลูกหญ้าไว้จำหน่ายด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแล้วก็พื้นที่ไหนที่ อาจจะมีพอมีพื้นที่ที่จะต้องปลูกอะไรที่ให้ความหลากหลายในเรื่องของอาหารนะครับแพะก็จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ตลอดทั้งกฐิน นะครับใบไม้วัชพืชชนิดต่างๆที่มีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งเราก็สามารถ ดูรายละเอียดได้อยู่แล้วว่ามีความเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงนะครับใบอ้อยต้นอ้อยยอดอ้อยก็กินได้ นะครับถ้ากินไม่หมดก็เอามา หมักไว้เตรียมสำหรับอาหารในมื้อต่อๆไปได้นะครับหรือว่าช่วงฤดูฝนหรือว่าช่วงหน้าฝนที่ไปตัดกระถินไม่ได้เราก็สามารถที่จะ เป็นอาหารของแพะได้นะครับตรงนี้ก็สร้าง แรงบันดาลใจหรือว่าเป็นความหวังอย่างหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะอยู่ในขณะนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ กำลังใจฝากให้กับทุกท่านแล้วก็ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมาครับทีมงาน แสงทองมีเดีย Advertising นะครับ FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยแล้วก็จิรัติกุลฟาร์มแพะ Official ด้วยนะครับ การแสงทองมีเดีย Channel ฝากกด Subscribe ติดตามช่องด้วยกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพบกันใหม่สำหรับ EP หน้าครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไลลา ลูลูลาล่า เวลาให้พ่อให้กินก็กินนะลูก ครับ